สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้เรื่อง equation with absolute value นะครับ solving an equation involving absolute value 1/1 ก็คือ เป็นการแก้สมการในรูปค่าสัมบูรณ์ตอนที่1/1นะครับ การแก้สมการในรูปค่าสัมบูรณ์ครับ ตัวอย่างเช่นครับ absolute หรือค่าสัมบูรณ์ 3x ลบ5เท่ากับ 10 หรือ 5 คูณค่าสัมบูรณ์3ลบ 2x เท่ากับ 20 นี่คือลักษณะ สมการค่าสัมบูรณ์นะครับ เนื้อหาระดับชั้นมัธยมศึกษา ตอนปลายปีที่ 4 ถึง 6 นะครับ เราเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับตรงนี้ครับนะครับ เราจะเห็นว่า ค่าสัมบูรณ์นะ absolute x เท่ากับบวก x คือได้ค่าบวกเนี่ยบวก x เมื่อกรณีเดียวครับ x มากกว่า 0 หรือ x เท่ากับ 0 ถ้า x มากกว่าเท่ากับ 0 จะได้บวก x นะครับ แต่ถ้า absolute x เท่ากับลบ x ก็แสดงว่า x มีค่าน้อยกว่า 0 คือมันน้อยกว่า 0 นะครับ เมื่อมันน้อยกว่า 0 มันเจอลบลบลบเจอลบก็ได้บวก ส่วนตัวข้างบนเนี้ยมันได้บวก absolute x absolute x เท่ากับบวก x เนี่ยเมื่อ x มากกว่า 0 มันค่าบวกแล้วบวกเจอบวกก็ได้บวกนั่นเอง โอเคครับ เราหลักการนี้ไปใช้นะครับในการหาค่าสัมบูรณ์ โอเคนะครับ ดูข้อแรกครับ จงแก้สมการในรูปค่าสัมบูรณ์พร้อมตัวคำตอบ absolute 2x ลบ5เท่ากับ5นะครับเราก็เริ่มครับ กรณี1ครับ เราข้างในนี้ครับ 2x ลบ5มากกว่ากับ0ตามเงื่อนไขนี้ครับนี่ครับ เงื่อนไขนี้ครับไอ้ข้างในเนี้ยข้างในนี้นะฮะไอ้ตัว x เนี่ยไอ้ข้างในนี้ครับถ้าเรามองเป็น x อีกตัวหนึงหรือตัวอะไรสักตัวหนึ่งครับ absolute นะครับ absolute เนี้ยนะครับมันต้องเท่ากับตัวนี้เท่ากับตัวมันเอง นะครับก็แสดงว่ามัน x ต้องมากกว่า0ไอ้ตัวในเนี้ยมากกว่า0แสดงว่า 2x ลบ5ตัวเนี้ย 2x ลบ5ต้องมากกว่ากับ0ถูกไหมครับ ตามเงื่อนไขนี้นะตามเงื่อนไขนี้ เราแก้สมการครับย้ายลบ5เป็นบวกมันเป็น5ย้าย2จากคูณไปเป็นหารก็ได้5.2หรือ 2.5 ก็แสดงว่าคำตอบที่เราได้เนี่ย x ก็มีค่ามากกว่า 2.5 เป็นต้นไป นะครับถ้ามากกว่า 2.5 เป็นคำตอบนั่นเอง นี่คือกรณีเงื่อนไขครับให้หาจริงครับเมื่อเราใช้ absolute x ได้บวก x ก็แสดงว่าเมื่อถอดค่าสมบูรณ์มานี่ก็ได้ 2f5 นี่เหมือนเดิมครับ 2f5 เท่ากับ5นะครับต่อไปเราแก้สมการครับ นะครับ ก็เป็น 2x เท่ากับนะครับ ย้ายลบ5เป็นบวกนะครับ5บวก5ได้10นี่ครับ พันย้าย2จากคูณเป็นหารถูกครับx เท่ากับ5เห็นไหมครับ x เท่ากับ5ก็ตรงคำตอบอะเงื่อนไขเราว่า x ต้องมากกว่า 2.5 หรือเท่ากับ 2.5 แต่คำตอบเราได้ x เป็น5แสดงว่าคำตอบคือ x เท่ากับ5เองตัวนี้ใช้ได้นะครับ โอเคครับต่อไปเงื่อนไขที่2ครับ กรณีที่ 2 2x ลบ5เคยตรงไหนเนี่ย น้อยกว่า0ตามเงื่อนไขข้างล่างครับ เงื่อนไขล่างครับน้อยกว่า0ก็แสดงว่า เราย้าย5แบบนี้ก่อนครับย้าย5แบบนี้ก่อนแล้ว2ไปหารก็แสดงว่า x น้อยกว่า 2.5 ถ้าเขียนใหม่นะครับถ้างงนะฮะ ตรงนี้นะ ก็คือ x น้อยกว่า5ส่วน2นี่ครับ5ส่วน2 5ส่วน2 2.5 นี่เองนะครับ คำตอบเราต้องน้อยกว่า 2.5 นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อใช้เงื่อนไขนี้ปั๊บเราเริ่มเลยครับ absolute x ลบ x ก็แสดงว่านี่ใส่ลบข้างหน้าลบวงเล็บ 2x ลบ5ถูกไหมครับให้สังเกตนะใช้ตัวนี้นะครับนะนี่นะ โอเคนะ ต่อไปครับ ลบเจอบวกได้ลบลบเจอลบได้บวกได้เลยครับ แก้สมการได้ 2x ลบก่อนลบ 2x บวก5เท่ากับ5ถูกไหมครับ ลบ 2x เท่ากับอะไรครับ0 5ย้ายไปนี่ไปลบกันได้0ให้คำตอบ x เท่ากับอะไรครับย้ายลบ2จากคูณเป็นหารนะครับก็ได้0นะครับได้0ได้0 1ให้คำตอบเรามี2ค่าคือ x เป็น5กับ0นะครับ โอเคไหมครับ คราวนี้จริงไม่จริงต้องตรวจคำตอบก่อนครับ ตรวจคำตอบก่อนนะครับตรวจคำตอบครับแทน x เท่ากับ5นะเอา x เท่าว่าจริงไหมเราแทนดูนะครับ x เท่ากับ5ตรงนี้ครับ2คูณ5ลบ5นี่นะครับหาเลยครับ2 5เป็น10 10ลบ5ได้5ถูกไหมครับ ก็ได้ absolute 5ก็มีค่าเท่ากับ5ก็จริงถูกครับตรงคำตอบนี้ โอเคนะครับก็ถูกต้องก็แสดงว่า ถูกต้องนะเพราะสมการเป็นจริงนะครับเราก็ตอบว่าถูกต้องเพราะสมการเป็นจริงแทนค่า x เท่ากับ0ลงไปนะครับแทนค่า x เท่ากับ0ลงไปตรงนี้นะ2คูณ0ลบ5 2คูณ0ได้0 0ลบ5ได้ลบ5แต่มันอยู่ในค่าสมบูรณ์ถูกไหมครับค่าสมบูรณ์ถอดมาก็ได้ลบ แล้วก็ลบ5เพราะว่าลบ5น้อยกว่า0เมื่อเราถอดมาแล้วใส่ลบข้างหน้าอีกทีหนึ่ง ลบจะลบได้บวก ก็จริงครับถูกไหมครับก็จริง จริงนะ ก็แสดงว่าคำตอบที่ใช้ได้2ตัวครับ นะครับ โอเคไหมครับตัวคำตอบนะครับคำตอบที่ใช่ก็คือ2ตัวนั่นเอง ท่านใช้คำตอบของสมการคือ0กับ5นะครับ0กับ5กว่า คำตอบถ้าตอบเป็นเซตนะครับตอบว่า x เป็น0กับ5ใช้ได้2ตัว โอเคไหมครับได้นะครับ ข้อ 2 ครับ จงแก้สมการในรูปค่าสัมบูรณ์พร้อมตัวคำตอบครับ absolute 13x บวก1เท่ากับ12นะครับ absolute 13x บวก1เท่ากับ12 เหมือนเดิมครับหลักการคิดนะครับตรงนี้เอาหลักการนี้ใช้แยกเป็น2กรณีนะครับค่าสัมบูรณ์ที่ถอดมาได้บวก x เงื่อนไขใช้ว่า x มากกว่า0หรือเท่ากับ0นะครับคงเงื่อนไขแรกก่อนครับ ขอเงื่อนไขแรกก่อน แล้วก็เริ่มครับ 13x บวก1มากกว่าเท่ากับ0นะครับเราแก้สมการครับย้ายบวกจากนี่เป็นลบเป็นลบ1ส่วน13ถ้าคำตอบที่เราได้ต้องมากกว่าลบ1ส่วน13นะครับโอเคครับ โอเคนะครับคือตัวที่มากกว่าก็คือเช่น0 1 2 3 4 5คนนี้ได้หมดครับแต่ว่าจะเป็นคำตอบที่ตรงต้องดูเงื่อนไขตรงนี้ประกอบนะครับ พอเราได้เงื่อนไข x มากกว่ากับลบ1ส่วน13เราใช้ตัวนี้ครับสูตรแรกนะก็เป็น 13x บวก1เลยครับเท่ากับ12นะครับ ตรงนี้ต่อนะฮะท่านจะได้ 13x บวก1เท่ากับ12ก็เป็น 13x 1ย้ายไปครับจากบวกเป็นลบตัวเหลือ11ถูกไหมครับ พัน x ได้11ส่วน13นี่ครับ11ส่วน13ทันนะครับ โอเคนะครับ นะครูตรวจคำตอบก่อนเลยนะครับว่าจริงไม่จริงนะครับขอตรวจคำตอบเลยครับ ตรวจคำตอบนะ13ครูเลยครับ11ส่วน13ครูตรวจคำตอบกันเลยนะครับว่าจริงไม่จริง แล้วก็บวก1เท่ากับ13ตัดกันนะหายไปเลยแล้วครับ11 11บวก1อยู่ในค่าสมบูรณ์ถูกไหมครับ ได้เลยครับ12ครับ โอเคจริงครับจริงนะจริงเข้าใจว่าคำตอบ x เท่ากับ11ส่วน13เป็นคำตอบ1ตัว ข้อที่2 10นี่นะครับ absolute x ได้ลบ x เมื่อ x น้อยกว่า0เราก็มาใช้ครับก็กลายเป็น 13x บวก1น้อยกว่า0แล้วเราแก้สมการก่อนตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ก็กลายเป็น 13x น้อยกว่าลบ1เพราะฉะนั้น x เป็นไงครับ x น้อยกว่าลบ1ส่วน13นี่ครับต้องใช้ตัวนี้นะครับ x น้อยกว่าลบ1ส่วน13ที่เป็นจริง เมื่อเราใช้นี้ปั๊บเราก็เริ่มครับเงื่อนไขตัวนี้ครับ absolute x ลบ x นะครับก็ใส่ลบหน้านี้นะครับ ใส่ลบหน้านะครับก็ได้ลบวงเล็บ 13x บวก1ก็จะได้เป็นลบ 13x ลบเจอบวกไปลบ เท่ากับ12ย้ายลบ1ไปครับ จากลบเปลี่ยนเป็นบวกมาครับ เป็น13ต่อไปย้ายลบ13ย้ายลบ13แล้วมันคูณกับ x อยู่ย้ายไปเป็นหารครับ มันก็ได้เลยครับลบ1นี่ครับคำตอบเป็นลบ1ลบ1น้อยกว่าตรงนี้ไหม น้อยกว่าลบ1 1ส่วน13ไหมน้อยกว่านั้นใช้ได้ครับแต่อย่าเพิ่งตอบว่าเป็นคำตอบจริงหรือไม่ตรวจครับตรวจคำตอบ นะครับ ตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบนะ คุณจะออกนิดนึง ตรวจคำตอบนะว่าจะแทนค่า x ลบลบ1จริงไหมคุณเริ่มตรวจนะ13คูณ ลบ1แล้วก็บวก1เท่ากับ ค่าสัมบูรณ์ ลบ13ถูกไหมครับ บวก1ลบ13บวก1ได้เลยครับลบ12ถูกไหมครับ ลบ12ถอดมาได้12ใส่ลบก่อนครับ นี่ครับ ลบเจอลบได้บวก ก็จริงถูกไหมครับจริงนะครับ เห็นไหมครับจริง เป็นคำตอบที่จริงก็แสดงว่าคำตอบที่ได้นี้ใช้ได้2ตัวคือ x ไปเลยครับ x คือ11ส่วน13นะ x ที่ใช้ได้นะ11ส่วน13อีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็อะไรครับลบ1เป็นคำตอบนั่นเองครับนี่คือคำตอบ ที่ใช้ได้นะครับ โอเคไหมครับคำตอบไปครับข้อที่3ครับจงแก้สมการนะครับพร้อมตัวคำตอบนะครับ absolute 2x ลบ1เท่ากับ5เหมือนเดิมครับเอาเงื่อนไขกรณีที่1ครับ ก็แสดง 2x ลบ1มากกว่ากับ0ย้าย1ไปนี่ย้าย2ไปหารก็ x มากกว่านะครับ 0.0 0.5ถูกครับ x มากกว่า 0.5 นะครับ โอเคนะครับ 0.5ต่อไปครับ จากเงื่อนไขครับตรงนี้ครับที่บอกแล้วครับ absolute x ได้บวก x เมื่อ x มากกว่าเท่ากับ0นะครับเราทำตรงนี้แล้วครับกรณีที่1เพราะนั้นเรามาหาจริงครับก็ได้ 2x ลบ1เท่ากับ5นะครับ แก้สมการครับย้าย1มานี่ถูกไหมครับเป็น6ย้าย2ไปหาร6ได้3นะครับอันนี้ x ได้3นะครับทันไหมครับ ต่อไปครับ กรณีที่2ครับ 2x ลบ1ต้องน้อยกว่า0นะครับจากเงื่อนไขนี้ นะ เงื่อนไขนี้ นะครับ absolute x ลบ x นะครับเมื่อ x น้อยกว่า0แล้วก็เอา 2x ลบ1น้อยกว่า0นะครับ พัน x ต้องน้อยกว่าครับเศษ1ส่วน2ตัวนี้ครับไม่งงนะครับ ตรงนี้ถ้าเขียนใหม่นะครับให้ดูง่ายนิดนึง x น้อยกว่าเศษ1ส่วน2 ถูกครับ1 2ตอนนี้นะครับ ได้ลบวงเล็บ 2x ลบ1ก็ได้เป็นลบ 2x บวก1เท่ากับอะไรครับ5พันลบ 2x ย้าย1ไปเหลือ4ถูกไหมครับ ต่อย้ายลบ2จากคูณนะย้ายลบ2นะคูณกับ x เปลี่ยนเป็นหารนะครับ ได้ลบ2นะครับทางคำตอบมี2ตัวคือ x เป็น3กับลบ2ถูกไหมครับ3ลบ2นะครับเดี๋ยวตัวคำตอบ กับ3ลงไปครับนะ x เท่ากับ3นะ3 2เป็น6 6ลบ1เป็น5อันนี้ง่ายครับไม่มีอะไรครับ ตัวคำตอบนะ2 3ได้เลยครับ6 6ลบ1ได้เลยครับ ได้5ถอดมาได้เลยได้5ถูกต้อง x เท่ากับลบ2ครับเอาเริ่มตรวจครับ2คูณลบ2ลบ1 2คูณลบ2ได้ลบ4ลบ4ลบ1เป็นลบ5ถูกไหมครับ ลบ5ถอดค่าสมบูรณ์ครูเขียนเลยนะเขียนตอบเลยนะได้5ก็จริงครับ จริงนะครับ ก็แสดงว่าคำตอบที่ได้มี2ค่านะครับคำตอบที่ได้มี2ค่า ก็คือ x เป็นลบ2กับ3ใช้ได้ทั้ง2ตัวนะครับลบ2ก็ได้แล้วก็3ก็ได้ โอเคนะครับ ข้อต่อไปครับจงแก้สมการในรูปค่าสัมบูรณ์พร้อมตรวจตอบ absolute ลบ 3x บวก5เท่ากับ8เหมือนเดิมครับก็เริ่มขั้นที่1ลบ 3x บวก5มากกว่าเท่ากับ0นักเรียนต้องคิดตรงนี้ก่อนนะครับว่า x ที่มันใช้ได้คือช่วงไหนนะครับ อันนี้ไม่งงครับผมถอดตามนี้ดูนิดนึงครับ ตรงนี้นะเราย้าย 3x นะครับจากลบเปลี่ยนเป็นบวกง่ายกว่าครับ นะครับย้ายเป็นฝั่งนี้เป็น 3x นี่ครับ ถูกไหมครับเราย้าย3จากคูณไปเป็นหาร นี่ครับมันก็ได้ x น้อยกว่าเท่ากับ5ส่วน3เมื่อเขียนใหม่ถ้าเขียนใหม่นะครับจะได้ดูง่ายๆครับ นี่ครับสุดท้ายได้ x น้อยกว่า5ส่วน3 5ส่วน3อันนี้นะครับทันนะ นี่ครับ เดียวกันนะฮะเวลาดูนะดูง่ายๆครับ x น้อยกว่า5ส่วนคำตอบของเราคือต้องอยู่ในช่วงนี้ครับต้องน้อยกว่า5ส่วน3นะครับถึงเป็นคำตอบที่ใช้ได้ โอเคไหมครับแล้วก็เริ่มครับเหมือนเดิมครับลบ 3x 5มาเขียนได้เลยเท่ากับ8แก้สมการลบ 3x ต่อไปเราจะหาค่า x จริงนะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขตรงนี้เป็นเงื่อนไขครับให้เราหาค่าจริง ย้าย5ฝั่งนี้เป็นลบนะ8ลบ5เหลือ3 ย้ายลบ3จากคูณไปเป็นหารถูกไหมครับ ก็ได้ลบเลยครับลบ1ลบ1น้อยกว่า5ส่วน3ไม่น้อยกว่าเพราะนั้นโอเค x เท่ากับลบ1เป็นคำตอบ1ตัวถูกไหมครับแต่ว่าเป็นคำตอบที่ใช้ได้หรือไม่ได้รออีกทีหนึ่งครับถูกไหมครับต้องรอการตรวจสอบอีกทีคำตอบคือ x เท่ากับลบ2ลบ 3x บวก5น้อยกว่า0เหมือนเดิมนักเรียนย้าย5ไปถูกไหมครับ ตรงนี้นะครับถ้าใครย้ายไม่เป็นนะครับดูตรงนี้ก็ได้ครับดูนี่ประกอบนะครับ ลบ 3x น้อยกว่าลบ5อันนี้ก็ได้ครับ ย้าย5จากบวกเป็นลบต่อไปย้ายลบ3จากคูณเป็นหาร นะครับ ให้ระวังตรงนี้สมการต้องเปลี่ยนตรงข้ามครับถ้าเราลบเอาลบคูณหรือหารนะครับก็เป็นลบ5ส่วนลบ3ต้องระวังนะตรงนี้นะระวังอย่างเดียวนะครับ จำไว้นะครับถ้าเลขลบจำนวนลบคูณหรือหารตลอดสมการต้องเปลี่ยนเป็นตรงข้ามนะครับ ให้สรุปว่า x ต้องมากกว่า5ส่วน3คำตอบที่ได้ทั้งมากกว่า5ส่วน3เช่นอะไรครับเช่น3 4 5 6 7 8 9ได้หมดครับแต่แท้แล้วต้องจริงนะครับคิดในสมการต้องจริงเราก็เริ่มครับ ต้องใช้ x ที่มากกว่า5ส่วน3นะครับเราก็เริ่มนี่ครับเราก็ได้จาก ลบวงเล็บลบ 3x บวก5เท่ากับ8ตรงนี้ทันนะครับจากเหตุผลที่ว่าถอดมาค่าสมบูรณ์นะครับ ถ้าน้อยกว่า0ตรงนี้ใส่ลบข้างหน้านะครับได้เป็น บวก 3x ทันนะครับลบจะลบได้บวก ลบจะบวกได้ลบ เท่ากับ8ทันไหมครับ ถ้าไป 3x มากกว่าเลยครับ ได้เท่ากับ13อัน x เท่ากับอะไรครับ13ส่วน3นี่ครับ13ส่วน3มากกว่า5ส่วน3ไหมมากกว่านั่นเองครับงั้นคำตอบที่ใช้ได้ครับ แต่เป็นคำตอบที่แท้จริงหรือไม่ต้องตรวจสอบอีกทีหนึ่งครับแต่ตัวคำตอบที่หนึ่งครับ x เท่ากับลบ1ตรวจครับจริงไหมครับ ที่เราหาได้ตอนแรกนะครับเอาลบ1แทนลงไปครับในสมการนะครับแทนแล้วซ้ายขวาเท่ากันนะครับ ครูก็เริ่มทำครูทำทางซ้ายเลยครับง่ายดีครับ ลบเจอลบได้บวกก็เป็น3บวก5ครับ3บวก5ได้เลยครับได้8ครับมันก็ได้8ก็จริงถูกครับ จริงก็แสดงว่าตัวนี้ใช้ได้ครับ1ตัว โอเคนะครับใช้ได้นะครับ ตรวจสอบต่อไปครับ x เท่ากับ 4.3 ดูเลยครับ x เท่ากับ ที่เราหาได้นี่13ส่วน3ถ้าครูไม่หานะครับ13ส่วน3เอาแทนดูครับ ลบ3คูณได้13ส่วน3แล้วบวก5ถูกไหมครับ เท่ากับ3ต่อ3หายไปเดี๋ยวลบลบจะบวกลบลบ13บวก5 แต่อยู่ในค่าสัมบูรณ์นะครับ ได้ลบ8ค่าสัมบูรณ์ได้ลบ8ถอนค่าสัมบูรณ์มาได้นะครับเลข8หรือถ้าทำช้าคือลบแล้วก็ลบ8ทีหนึ่ง มันก็ได้8ครับ ก็จริงถูกไหมครับจริงทั้งคำตอบนี้ใช้ได้ตัวครับใช้ได้นะครับใช้ได้ โอเคนะครับถ้าคำตอบที่ได้เขาตอบเป็นเซตนะถ้าคุณตอบเป็นเซต นี่ครับ เซตคำตอบก็คือลบ1นะครับแล้วก็13 1 3ได้2ตัวครับลบ1ก็ได้แล้วก็13 1 3โอเคไหมครับ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ